ณเดชน์ คูกิมิยะ ติดดินใช้ชีวิตแบบชิลๆ หอบผ้าหอบผ่อนขึ้นรถไฟฟ้าไปร้านซักแห้ง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มขึ้นชื่อเรื่องความชิลแบบสุดๆ สำหรับพระเอกซุปตาร์ ณเดชน์ คูกิมิยะ ที่แม้จะเป็นพระเอกเบอร์ต้นๆของวงการบันเทิงที่มีทั้งงานหนัง งานละคร รวมถึงพรีเซนเตอร์เข้ามาปีละมากมาย แต่เจ้าตัวก็ยังคงรักความเรียบง่ายที่สุดแสนจะธรรมดา จนได้ฉายาเป็นพระเอกติดดิน ล่าสุดหนุ่มณเดชน์ได้โพสต์คลิปวิดีโอตัวเองที่ได้พาตะกร้าผ้าขึ้นรถไฟฟ้า ลงบนอินสตาแกรมหอบผ้าหอบผ่อนที่ใส่แล้วไปร้านซักแห้ง พร้อมข้อความระบุว่า วันนี้มีนัดกับน้องตะกร้า พานั่ง BTS ไปเดินหยาม เปล่าหรอก ขนเสื้อผ้าซิลที่ใส่แล้ว ไม่กล้าให้แม่บ้านซัก เลยใส่หิ้วตะกร้าไปส่งซักแห้งที่เดอะรีคราฟติ้ง พร้อมมั่นใจในคุณภาพของไดคลีนนิ่ง และราคาที่สมเหตุสมผลของที่นี่ ใครมีเสื้อผ้าโปรด ทุบกระปุกซื้อแนะนำเลย ทางด้านหวานใจสาวยาย่าก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกันว่า You're so cute ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมาก อาทิ ราคาซักรีดต่อตัว แพงกว่าเสื้อผ้าใหม่ของบางคนอีก ยอดเยี่ยมแห่งปี คอนเทนต์คอนใจแน่นตลอด เก่งทุกอย่าง ขายเก่งด้วย พี่แบร์จะน่ารักไปไหนเนี่ย สมกับคำชื่นชมของพี่ย่าจริงๆ พ่อบ้านดีเด่นในอนาคตแน่ๆเป็นต้น